สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมช่อง Gx Too นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาแคมป์กันยัง กระต๊อบน้ำตกนะครับผมกระต๊อบแห่งนี้ก็พี่ชามาสร้างไว้นะครับนะช่องกะเหลี่ยงบนเขานะครับ ยังไงก็ขออนุญาต พี่ชามาถ่ายคลิปสักวันหนึ่งนะครับพี่นะครับ ให้ทุกคนดูบรรยากาศ โอ้โหตรงนี้ก็จะเป็นลำธารไหลลงมานะครับ ด้านล่างก็พี่เขาก็ทำไม้ไผ่ต่อเข้าไปถึงกระต๊อบนะครับผม นี่ก็เป็นกระต๊อบพี่ วิวบรรยากาศต่างๆสวยมากๆเลยครับ ไปผมพาเข้าไปชมใกล้ๆ นี่ มากับน้องฮันด้วยนะครับผมวันนี้ แล้วก็เราก่อกองไฟไว้กองหนึ่งครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาประกอบอาหารกินกันครับ ตอนนี้ผมต้มน้ำไว้หม้อหนึ่งครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดผมก็จะใส่เส้นสปาเกตตี้ครับทุกคนนี่ ก็วันนี้ผัดสปาเกตตี้กินนะครับแล้วก็ยังมีไก่อีกถุงหนึ่งที่ผมเตรียมมาด้วยนะครับ โอ้โหณที่ตรงนี้บรรยากาศอากาศเย็นมาตลอดเลยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆลำธาร มีหนำซ้ำเนี่ยเรายังได้ยินเสียงน้ำไหล ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็ดีมากๆเลยครับที่ตรงนี้ น้องฮันก็หลับเพลินเลยนะครับผม ผมจะพามาดู ผึ้งชานรงค์ครับทุกคน นี่เป็นรังผึ้งชานรงค์นะน้ำเขาหวานแล้วก็แพงที่สุดในบรรดาน้ำผึ้งแล้วนะครับ ผึ้งชนิดนี้ ดูดิเขาทำตั้งแต่นี่มา ผมดูจากลักษณะรังนี้เนี่ยน่าจะหลายปีนะครับทุกคนอยู่มาหลายปีมากๆแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำเขาอยู่ตรงไหนนะ ก็ไม่กล้าไปยุ่งกับ รังเขานะเดี๋ยวรังเขาพังอีก น้ำเขาหวานมากแล้วผึ้งตัวนี้เขาจะไม่กัดคนด้วยนะครับเป็นผึ้งนิสัยดีที่ไม่ดุร้ายครับ น้ำตรงนี้ถ้าเป็นน้ำใสๆหน่อยน่าลงไปอาบเล่นมากเลย ผมต้มน้ำอยู่ครับตอนนี้ นะน้ำยังไม่เดือดเลยนะครับ รังอะไรอะ นกก็เปล่า
อ๋อ
หักก่อนนะฮันหักครึ่งก่อน
เอาขึ้นเหรอ
ไปใกล้ๆนู่นดิมันจะได้ตกตรงนู้น โอเคใส่ลงไปเลย
อ๋อ
น้ำน้อยไปปะฮัน ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้
บรรยากาศดีมากๆครับทุกคนดู วิวดูอะไรนะครับ เสียงน้ำนี่คือแบบได้ยินตลอดเวลาเลย ตอนนี้ผมปีนขึ้นมาบนต้นไม้สูงนะทุกคนนะมาถ่ายวิวให้ทุกคนชมกันนะครับ นี่ โอ้โหเต็มจานครับทุกคน ดูดิ ว้าว เราก็จะมาปรุงรสครับทุกคน ชูรสกับรสดีนะครับ นี่ใส่พริกป่นลงไปด้วยครับ โอเค ทุกคนครับเดี๋ยวมาทานข้าวกันดีกว่านะครับกับข้าววันนี้ก็อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยครับทุกคน น้องฮันหิวยัง
เดี๋ยวแล้วครับ
นี่ทุกคน มีไก่นะครับทุกคนไก่ที่ซื้อมาแล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็สปาเกตตี้นะครับผม มาฮันจัด ทานข้าวกัน
นี่ขอลองเปิดก่อนดิ
ลองชิมดู ว้าว รสชาติเป็นไง
อืม อร่อย
อร่อยนะ
อืม
นี่สปาเกตตี้ ร้อนๆเลยครับทุกคน ร้อนๆยั่วๆเลยนะ มันทั้งกลมกล่อมมันเข้ากันซะเหลือเกิน ก่อน
อืม จิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว
อือหือ
ฟินจัด
ถ้าอยากได้เผ็ดกว่านี้ ใส่พริกป่นเพิ่ม ฟินมากทุกคน กินกับข้าวอร่อยอร่อยในป่าฟินมาก อร่อยกว่ากินที่บ้านอีก ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ โอ้ลมมา ลมพัดเย็นดีมากครับทุกคน ให้ทุกคนดูบรรยากาศ นี่ กระต๊อบ ผมขึ้นมาสูงมากตอนนี้ มาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูโดยเฉพาะนะครับผม ขาสั่นเลยตอนนี้ ธรรมชาติที่แท้ทรูพี่ ธรรมชาติดีๆที่ลงตัว สวยมากพี่ มองจากวิวตรงนี้มองลงไปด้านล่างสวยมาก นี่ นะยังไงก็ขอบคุณพี่ชาด้วยนะครับ ที่สร้างกระต๊อบไว้ให้ สวยขนาดนี้นะครับผม นะ ขออนุญาตพี่ชามาถ่ายหน่อยนะครับ ก็พี่เขาทำช่องอยู่นะครับ ชื่อช่องกะเหลี่ยงบนเขา นะ ทุกคนก็เข้าไปกดติดตาม ให้พี่ชาได้นะครับ ไปรับชมช่องพี่ชาด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวผมลงด้านล่างแล้วลงไปอาบน้ำหน่อยนะครับ โอ้น้ำเย็นมากครับทุกคน โอ้สดชื่นเลย น้ำเย็นเจี๊ยบ โอเคผมดับไฟทำความสะอาดกระต๊อบเรียบร้อยนะครับทุกคน นะคงต้องบอกลากระต๊อบพิชาแล้วนะครับ วิวแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับทุกคน เนาะ พี่เขามีฝีมือมาก นะ ถ้าผมสร้างที่พักเก่งแบบนี้ผมก็อยากจะสร้างนะครับทุกคนแต่ผม ไม่มีฝีมือทางด้านนี้นะครับ สร้างไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพื่อนวัดพี่หนุ่มอย่างเงี้ยพี่เด่นอีกคนหนึ่ง โอ้โหคนอื่นสร้างได้เก่งกันหมดอะแต่ว่าผม สร้างที่พักไม่ค่อยเก่งนะครับทุกคน โอเค โหตอนนี้ผมเจอกล้วยไม้ด้วย นู่น กล้วยไม้นี้ดอกสวยนะ ดูดิ ช่อบัลเลอร์เลยนะฮันนะ ดอกสวยมาก นะครับ กระต๊อบพิชาอยู่นี่ โอเคครับทุกคนครับคลิปวิดีโอนี้คงมีเพียงเท่านี้นะผมกับน้องฮันก็ขอตัว เดินทางกลับก่อนนะคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านไปที่ไหนก็รอติดตามชมกันนะพี่นะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ